สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับน้อง หลังจากรายงาน ความเคลื่อนไหวของส่วนเวทีอะไรครับเนาะ นี่ครับ เวทีส่วนกลางก็ใกล้เสร็จเกือบ 100% แล้ว เกือบฮะ ตัวนี้ครับ เวทีส่วนกลางครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวลองมาถามสอบถามอ้ายเอสครับ เป็นห่วงเพิ่น อ้าย สวัสดีครับ ป๊าด ยางตายออกแล้วบ่ พักเบรกก่อนบ่ บ่ไหวบ่ มันฮ้อนแฮง ป๊าด ซุเทื่อเจ้า ซุเทื่อซุมเจ้าสาวเดียวเด้เนาะ อันนี้มันบ่ไหวดี
มันฮ้อนหลายไหม
ถามว่า มันเอาแฮงเนาะ เอาไปว่าออกได้อ้าย อ้ายต้องอินเด้
เหี่ยมันเอา เหี่ยมันเอาหลาย เหี่ยมันออกหลาย
คำนั้นนี่ คำสปอนเซอร์เย็นๆ คือสิมีแฮงเนาะ โอเคบ่ ได้บ่นั่นนี่ ร้านค้าทางหน้าได้เด้อ ไปซื้อเอา
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
บ่มีแฮงย่างไปซื้อครับ
นี่ครับพี่น้อง โอ้ ปกติทีมบ่หลับบ่นอนนี่เพิ่นสาวเดียวครับมื้อนี้ เอาแฮงอีหลีครับ โอ้ยครับ เอาเฟ้ย เอาเฟ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้จะกลับบ้านไหม ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ที่ตกแค่ 2 มื้อก็ต้องกลับแล้วครับ มันได้กลับอยู่แล้วเหรอ เพราะทางใจดีถามหาอยู่
แดดดี แดดดี
ครับ ต้องกลับ
แดดดีเหรอ <laughs> เต้ แดดดี แดดดีถามหา
ต้องกลับฝรั่งเศส
บอกว่าเห็นรถนี่แล้ว ไรวันมาจอดถ่ายอยู่เลยล่ะ
อันนี้ลูกน้องผม ลูกน้องผมเนี่ย ถ้าเอาตังค์มาให้
ไปคนเหล็กต่อ แดดดี
ถ้าเอาตังค์มาให้ซื้อน่ะ
เอาถามจริง อันนี้คือพักเบรกใช่ไหม ไหวใช่ไหม
เออ แม่น ฮ้อนแฮง
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย
ถ้าเปรียบเทียบก่อนอยู่กับ เปรียบเทียบกับอังกฤษแล้ว คนละเรื่องเลย
อังกฤษ ไปไป
ได้ใส่เสื้อกันหนาวดิ มาอยู่นี่บ่ได้ใส่เลยเสื้อกันหนาวอะ ฮ้อน โอ้ จนได้หลบเอาเนาะ อยู่พุ่นยังได้เล่นหิมะ ปั้นฟาดกันอยู่เลย
โอ้ ปั้นหิมะ
เอ้ย แก้ผ้าเล่นเนาะ
เดี๋ยวแดดดี้ถามหาว่าซะ แดดดี้
ปั้นหิมะ ปั้นขี้ตม
เออ
ปั้นขี้ตม
ฟาดเลยเหรอ
แดดดี
อยู่นี่ได้ปั้นขี้ตมเนาะ แดดร้อนๆ เนาะ
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง บอกด้วยหัวม่วนกัน แดดดี ดาริ่งเนี่ยสัตว์ ดาริ่งถามหาบ่ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาตุยภาพเบิ่ง โอ้ยครับ โจ้ ระวังนะโจ้ ระวังนะ อุ้ย ปกติสาวเดียวเลยเนาะ อุ้ย มึงน่ะจับเหล็กเข้าไปไว้พี่น้อง ไข่สุกหมดแล้ว <laughs> นี่ครับพี่น้อง บ่าวตุ้ยรายงานให้เบิ่งทุกความเคลื่อนไหวครับ เพราะว่ามันสุดๆ เลยครับตัวนี้ ร้อนจริงๆเลย นี่ครับ ตอนนี้กำลังได้ 70% แล้วเวทีกลาง กินข้าวกันบ่ พักเบรกกินข้าวกันด้วยใช่ไหม มันร้อนด้วยอย่างว่าเลยเนาะ แล้วกินข้าวหรือยังเนี่ย
ยังเลยพี่
โอ้ กินไม่ลงหรอกเนาะอย่างเงี้ย อ๋อ พี่น้องครับ นี่ครับ เวทีกลาง นี่ครับ ว่าแต่ว่าเด็ก ตอนนี้เวทีกลางเขาได้ 70% ครับ อีกประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ ฟอหลัง อุ้ย นี่ครับพี่น้อง ให้กำลังใจทีมบ่หลับบ่นอนครับเด้อนี่ สุดๆเลยครับ นี่ครับ แดดดีพี่น้องเอ้ย นี่ครับ พอเสร็จเวทีกลางจะเป็นฟอหน้าครับ เดี๋ยวสักพักทีมประดับมาต่อฟอหน้าครับ พอเสร็จก็เหมือนเดิมครับ ขึ้นฉากขึ้นหยังครับ ทีมจอขึ้นครับ นี่ครับ แดดเปรี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวตุ้ยรายงานให้พี่น้องเบิ่งทุกสถานการณ์ครับ นี่ครับ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยเชียว อุ้ย ออฟได้หยังกินออฟ ได้อะไรกิน
ครับ หลายอย่าง
อุ้ย พี่น้องครับ นี่ครับ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพ่อยศ สวัสดีครับแม่ติ่ง สวัสดีครับ ไม่นอนกันเลยเหรอ ผมบอกตัวผมเนี่ยคือบ่นอน
ข้อยสิบอกเพื่อนบอกกับของก่อน
ได้หยังกิน
แนวกินบักหลาย
บักหลายพุ่น เอาให้ ย้ายไปพุ่นไปไหม
บ่ ผมเห็นนั่นอีสามยังหิ้วแมงภู่แมงหยังมาบ่
แม่น
กระสอบหนึ่งว่าซะอ้าย
ก็เลยว่าเอา
เอาให้
ให้ทีมงานเพิ่นเฮ็ดสู่กินเนี่ย ครับ เขาบ่มีแนวเฮ็ดเนี่ย
เนาะ
แม่น ก็เลยว่าให้
เอ้า ตากแดด ตากแดดบ่ได้ที 100 องศาบ่ได้แดด
ก็เลยว่าให้เพิ่นเอาไปเฮ็ดแล้วแบ่งมาสู่กินแน่สิ
เอาแม่ต้อมมาแม่นบ่
ฮะ
แม่ต้อมเรามาเด้อตัว ว่าสิเซอร์ไพรส์ อุ้ย ลืม บ่มีหยัง คือว่ามาหาเจ้าตัว แม่ต้อม แม่พุทธ LED ตัวลูกสาวเจ้า มื้อนี้แล้ว
บ่แม่นดอก เพิ่นว่านัดกันมื้ออื่นพุ่นเด้อ
มาแล้วเนี่ย โอ้ย นี่ครับพี่น้อง เพิ่นได้ไปสั่งมา เพิ่นก็แบ่งสู่กันกินนะครับพี่น้อง โพดโพบักม่วงบักแตง
ทีมงานเวทีแล้ว เอาจ่งไว้ก็สิแม่น เอาไปกินพออิ่ม
นั่นแหละ
อิ่มมันล่ะ
ครับ
กินพอส่ำนั้น
นี่ครับพี่น้อง โพดโพบักม่วงบักแตงครับ มันฮ้อนแฮง
แม่ตุ้ยก็ไปกินนะเพิ่น
บ่ยากครับแม่ บ่ยาก บ่ยาก
นี่แต่น่าจะแซ่บ ผู้ใดมาครับ เอาจังก๋วยเตี๋ยวก็ได้แซ่บที่สุดในชลบุรี ไปเรียนหาซื้อได้
มาสร้างว่า
ลาบก้อยอยู่หั่นมีลาบก้อยน้ำตก
ก็อยากซิมมันเนาะก๋วยเตี๋ยว แต่ผมบ่กินนะ บ่กินเส้นไง คนบ่กินเส้น บ่ แม่นหมายความว่าบ่กินเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นหยังเนี่ย
บ่กินเส้นกับไผ
เออ ว่าไป
บ่จะได้อยู่ไสนอ
อย่า ห่างกับมันสักพักก่อนเถอะ น่ะ มันมา ผมมาตากผ้า ผมซักผ้าผู้ชาย โอ้ย ท่านไอ้ไส้มาทางไหนล่ะ ไอ้ไส้เนี่ย
ผมอยู่ชลบุรีครับ FC
บ่ คนทางไหน คนแท้ๆ บ้านเกิดอยู่ไส
ผมอยู่บ้านบ่าวเอกรัตนบุรีเด้เนี่ย
โอ้ สุรินทร์
อยู่จอมพระ
โอ้ รัตนบุรี
วันนี้มาหาเราเด้นี่ จะพาไปนอนสะพานใหม่อยู่
อ้าว เอา คือจังมาแล้วไปไสล่ะ แม่นนั่งไปแล้วบ่ นั่งมารายงานแล้วตัว
ถ่ายคลิปไปแล้ว
ได้คุยกันแล้วบ่ล่ะ
ท่านเห็นอยู่
ไปเบิ่งทางข้าง
พาไปเด้อ รอสะพานใหม่อยู่ตั้งรอบหนึ่งเนี่ย
เออ มารับได้นี่ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากที่พักเบรกแล้วทีมมารับมาน้อมลุยต่อครับ เพราะว่าฮ้อนแฮงเนาะ เอ้ย สุดๆ เลยครับ
บ่มีแดดเลยนี่ คือว่าได้อยู่
เป็นไง เห็นบ่ เจ้าเป็นตารู้ตัวเจ้าบ่ เบิ่งที่ล่ะ สุดเบื้องหลังสุดยอดเลยเนี่ย
ยอมรับเลยว่าทนมาก สู้ สู้มากเลย
โอ้ย เบิ่งเอาโลดครับนี่ ปกติต้องสาวเดียวเด้อนี่ อันนี้บ่ไหวครับ มันฮ้อนแฮง มันแดด มันแดดครับ
บ่แม่นสองชั้นสามชั้น
ว้าย ตึกสี่ชั้นหมดแล้ว
บ่ได้เลยพื้นที่
แต่เฮ็ดจังได๋ล่ะ เขาให้นั่นนี่
ผมเห็นว่าตุ้ยไปนั่งอยู่ฝั่งพุ้นแล้ว ผมบ่แม่นตรงนั้น ตรงนั้นเขาบ่ให้เล่นอยู่แล้ว มันเป็นที่จอดรถเขาดอก
ก็บ่ทราบครับ ตอนแรกคิดว่า ตื่นหัวเมือมาฟังนอนฟังหยังมาฟ้าวรายงาน แต่ประทานโทษพี่น้อง FC นั่นล่ะ เขาเจ้าเข้าใจดอกบัดนี้
นี่โดนแล้ว
บัดที่มานั่นนี่ห้อย
นี่เจ้าของเขาเนี่ย
พ่อใหญ่ตันเนี่ย
960 ล้าน
เบิ่งแล้วที่เป็นรูปสามเหลี่ยมครับ
แม่นครับ
สามเหลี่ยมปิด โอ้ย
ที่มันนี่มันได้สร้าง มันก็พื้นที่มันก็
โอ้ แสดงว่าแต่ก่อนนี่โล่งแม่นบ่
โล่ง ที่ดินโล่งเด้ โอ้ ตึกคุณ
บ่ธรรมดาตัวนี้ อันนี้บอกพี่น้องนะ ผู้เจ้าผู้จักนะว่านี่มันอยู่ติดกับหยังนี่
อันนี้นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครซิตี้
อันนี้นะบ่ อ้าวครับ
ไปนี่ประมาณอีก 10 กิโลก็ฮอดตัวเมืองชล
นี่ครับ ที่ FC ถามผมว่าเวทีอันอยู่วังใดไกลวังใดนี่ครับ อยู่ในตลาดนินจาเลยเนาะ
เออ ตลาดนัดนินจา
บัดนี้มันอยู่ติดกันครับ อันนิคม
นิคมครับ นี่
อมตะนครเนี่ย
ข้ามสะพานนี้ไปก็
เขาเอิ้นว่าเลี่ยงเมืองบ่เนี่ย
เลี่ยงเมืองบายพาส
อ๋อ นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดที่สอบถามบ่าวตุ้ย บ่าวตุ้ยก็บ่ฮู้นะครับ สอบถามผู้เพิ่นฮู้ดีกว่านี่เนาะ เอา
ซี่ต้องแรงสิมาจากทางนี้หลายบางช่วงแล้ว
ทางนั้น
นิคม
โอ้
เพราะว่าบ้านคนไทยบ้านเขาอยู่ทางนี้หลาย
อีสานเท่าหลายตัวทางนั้น
นี่เด้ตึกอยู่ทางนั้น
แม่นเบิดบ่นะ
ซอยทองหลางเนี่ย
แม่นเบิดบ่นะ
มีสะพานข้ามมา
โรงงานบ่ แม่นเบิด
แม่นเบิดเลยโรงงานอุตสาหกรรมทางเสือ
เจ้าสิไปไสบัดนี้ สิเมือแล้วบ่บัดนี้
ผมว่าถ้าเห็นบ่าวเอกว่าสิพาบ่าวเอกไปหาเลาะสะพานใหม่ ไปสะพานใหม่นำผมบ่ เดี๋ยวสิพาไปบ่
บ่ได้ไปแล้ว จ้อยเฮ็ดงานต่อ เดี๋ยวเองจ้อยงานต่อ ขึ้นสิขึ้นจอของผมเนี่ย ส่วนของผม
เออ ดีนะ
เพราะว่ามื้อนี้เขาสิซาวเช็คก่อนเที่ยง ก่อน 5 โมงแลง 6 โมงแลง เพราะว่าน้องกีตาร์มาเด้อ
มื้อนี้
ครับ อ้าว มื้อนี้กีตาร์ เพลงชิงทุนนั่นแหละมา เพราะว่ายังไลฟ์สดอยู่มื้อนี้ เพราะว่าต้องซาวเช็ค และอย่างกัฟ้าเป็นใจอยู่ สาวน้อยมันปลอดฝนอยู่แล้ว มันฟ้าเป็นใจอยู่นะ อันนี้ถือว่าเป็นใจ
ว่าตกหนักได้ว่า
บ่ มื้อวานนี่ก็เจ้าเห็นบ่ เจ้าได้เห็นบ่ เจ้าพญายมาตกบ่ ซุมข่อยก็ว่าสิบ่ตั้งบ่ได้พุ่นแล้ว
อยู่บ่อวินเนาะ มันตกอยู่ศรีราชา
เออ
ตกทางพุ้น
โพด
แต่บ่ฮอดพุ้น
เป็นไง เจ้าเหลือเชื่อบ่ สุดยอดบ่ สาวน้อย
สิ่งนี้น่าเกิดมาทั้ง
ปลอดฝนนะครับ บอกไว้เลย <laughs> เอา ไอ้ไส้มา เดี๋ยวจังเจอกันอีกรอบเฮา สิมาอยู่ตัว
มาเหรอ บ่พลาด เมียผมเมื่อกี้ว่าไปดู ไปเลยคนเดียวเลยวันนั้น
เมียคนกลางบ่
เมียผมคนบ้านเดียวกัน
โอ้ มาเฮ็ดงานอยู่นี่บ่
เฮ็ดงานนำกันนะ แต่ว่าคนละโรงงาน
สุดยอด สุดยอด เอ้า เดี๋ยวเจอกันเฮา นี่ครับพี่น้อง
พี่บ่าวเอกว่านะครับ บ่าวเอก พี่พ่อเห็นไหม
เอก เจ้ากับทักว่าเอก เอกรัตนบุรีเนี่ย
บ่าวตุ้ยนะครับ
เอา สวัสดีครับ เอา ครับผม ยืนยันได้ว่าฮ้อนบ่ สุดๆ บ่
ผมว่าเพิ่นคือบ่ให้ตั้งอยู่ฝั่งพุ้น มันจะกว้าง
มันก็บ่ทราบหรอกครับ ผู้จัดเพิ่นก็อยากได้ทั้งนั้นแหละ แต่น่าจะเจ้าของตลาดเพิ่นก็น่าเสพ
เป็นลานจอดรถ
แม่น
เป็นลานจอดรถ
ถามว่าผู้จัดไผๆ ก็อยากได้กว้างๆ ปึ๊ด แต่หะเขาให้เท่านี้ก็ต้องตามนี้ หน่วยมันนอกเฮา
ผมคิดแล้วมื้อนั้นตอนรถแห่มาเล่นอย่างนั้นมื้อนี้
นั่น อันรถแห่เฮาน่ะบ่
รถแห่ของ
โอ้ เขามีงานรถแห่นะบ่ แสดงว่าอยู่นี่มีงานบ่อยบ่
ทุกอาทิตย์
เอาจริงบ่ แสดงว่างาน
มีงานประจำปี
อันนี้แสดงว่างานแฟร์นะนี่ เพราะว่า 7-8 วันเห็นสาวน้อยมาวันละงานเลย เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เลยครับ เป็นกำลังใจทีมงานเฮานี่ครับ บ่หลับบ่นอนเบื้องหลังนี่ครับ ผู้ใดเสียกำลังใจก็ทักเข้ามาครับ คอมเมนต์เข้ามาหลายๆ เด้อครับเด้อ เอา ครับผม ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ